เดี๋ยวเราไปเคลียร์ ต้นมะเขือเทศก่อนเพราะว่า ใบมันเยอะมากเลยค่ะ พอใบเยอะอย่างเงี้ยลูกมันก็ไม่ค่อยได้รับสารอาหารมันก็ไม่โต เดี๋ยวเราเก็บพริกไปด้วยวันนี้ เราก็จะแบบว่า ตัดไปแบบล่างๆ เคลียร์ให้น้องแบบว่า เพราะว่าถ้าใบมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมมี เพื่อนๆพี่ๆในโซเชียลน่ารักมากแบ่งปันความรู้ขอบคุณทุกคนนะคะ เขาบอกว่าต้องตัดแต่งต้องตัดใบออกเดี๋ยวเรามาเก็บพริกนะคะอันนี้น่าจะเป็นพริกหยวกนะ เก็บอันใหญ่ๆทุกคน ปึ๊บนี่ พริกหยวกของเรา ใช่ไหมลูกมันก็จะใหญ่แค่นี้แล้วใช่ไหม ฝั่งนี้มาใกล้ๆมาดูค่ะ นี่ความอุดมสมบูรณ์ของเรา โอ้โหอันนี้ใหญ่มากค่ะทุกคน เห็นไหมคะ โอ้โห ผัดกะเพราปลาหมึกก็ยังอยู่นะผัดกะเพราปลาหมึก ก็คือจะปลาหมึกอย่างเดียวแล้ว กุ้งเกิ้งไม่กิน อันอื่นก็ยังไม่ใหญ่เลย อุ๊ยอันนี้ใหญ่มากแป๊บนึง เดี๋ยวตกน้ำก่อนไหมอะเอาดีๆนี่ค่ะ อุ๊ยอยากแบบ ให้กล้องมาเห็นตอนตัดอ่ะ ความพยายามอยากให้ทุกคน เห็นเห็นปะ ปึ๊บ <laughs> ดังแชบ ตัดให้ขาดเลยแชบโอ้ร้องเพลงรัวอยู่เลย เดี๋ยว อยากให้ดูที่ค่ะนี่ชึบ อ่ะกระบะมาอีกใช่ป่ะไม่ใช่ เสียงอะไรนกเหรอ ร้องแบบร้องขอความช่วยเหลือสุดๆนี่ เยอะมาก ต้นนี้ก็คือชำ สรุปตัดมาปุ๊บนิ้วมาด้วย หมดแล้วค่ะ
ได้จานหนึ่งแล้วนะ
แกดูดิ นี่พืชผักสวนครัวบ้านเราแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ตัดแต่ง ต้นมะเขือนี้เฮ้ยไปดูอนุนมาว่ามีมะเขือพวงหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่มะเขือพวงเราข้ามสะพานไปเลยดีกว่า ทางลัดทางลัด ไม่ก็งอกแงกมากตอนนี้ โอ้ยน้ำมูกไหลอากาศมันเย็นมาก ตอนนี้เขาสูบน้ำออกนะคะ เพื่อที่จะเตรียมทำสะพานเพิ่ม เดี๋ยวขอดูมะกงมะกรูดหน่อยว่า มีบ้างยังเฮ้ยอันนี้มะนาวปะ ออกดอกเพียบเลยอุ้ยมะนาวเพียบเลยอะทุกคน เก็บได้ยังอะ เนี่ย หรือว่ายัง
ได้แล้ว
นึกยังเล็กอยู่เลยนะเนี่ย
อ๋ออันนี้เล็ก
อันนี้ยังเล็กอยู่รอก่อนนี่ดอกออกเพียบ อุ้ยชะอมทุกคน นี่จะปักชะอมไว้10ต้นขึ้นแล้วค่ะ ไอ้นี่เนาะทอดไข่น้ำพริกชาม
ไข่ชะอม
ตะไคร้นี่เก็บได้ยังเนี่ย เออตะไคร้เขาเก็บเป็นยังไงใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยค่ะอันนี้คือเก็บได้ยังเพื่อนๆเวลาเก็บก็ทุกคนน่าจะดึงรากขึ้นมาเลยปะ
เพราะเวลาตอนซื้อมาก็เห็นเขาดึง
เออมันมาทางรากอู้มะนาวนี่มะนาวเริ่มออก ตะไคร้ อ่ะมาดูมะเขือมาดูซิ มะเขือลูกดกของเราเก็บประมาณ3รอบจะมีรอบที่4ไหมวันนี้
มันแตกขึ้นจริงนะพี่ชายมาตัดไป
เออเนี่ยต้องตัดใบแล้วลูกมันจะออกทุกคนจ๋าเจอแล้ว1ลูก นี่มาใกล้ๆกล้อง นี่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 1ลูกอุ้ยตรงนู้นก็มีนี่นี่นี่เห็นไหมคะ ซูมมาใกล้ๆเลยตัดเลยนะคะ
ค่ะ
ทุกคนน้ำพริก มีตรงนู้นลูกนึง ตอนนี้ไมค์เคว้งคว้างควักแขวกมาก แป๊บนึง ขออนุญาตติดไมค์ ให้มันดีๆกว่านี้หน่อยนะคะ มันคอกแขกกับเสื้อเกินนี่ค่ะอุ้ยแต่นี้ก็เก็บไปเถอะ
เก็บอ่อนกินได้
มันอ่อนนะดีแก่ๆแล้วมันจะแบบ ไปกันต่อ
นี่แม่
โอ้พระเจ้า คือมะเขือนี่กี่รอบแล้วเนี่ยเก็บแบบฉ่ำมาก
เก็บทุกรอบทุกอาทิตย์ที่มา
เอออันนี้เก็บเลยเหรอมันเล็กอยู่เลยนะ
นั่นน่ะ
อ๋อ คือมาทุกรอบได้เก็บมะเขือทุกรอบค่ะทุกคน ดีมาก อุ้ย อันนี้ฉ่ำมาก โอ้โหต้นนี้นี่อันนี้ใหญ่ใหญ่แบบใหญ่ อุ้ยอันนี้มันเริ่มเหลืองว่ะ ทำไมมันเหลืองอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรอะ
ถูก
มะเขือสุกเหรอ เอาจริงนะไม่ผิดหวังเลยตอนเนี้ยกับมะเขือ มาทุกรอบได้กินนางทุกรอบนะ นางออกลูกดกมากกลางค่ำกลางคืนไม่นอนโอ้โหอันนี้คือใหญ่มากค่ะทุกคน อือหือ จริงๆนะทุกต้นจริงๆไม่เกินจริงเลยค่ะ อืม เออได้เก็บทุกต้นจริงๆอันนี้ยังเล็กอยู่ ยังเล็ก โอเค ยังเล็กมีทุกต้นนะคะแต่ว่ามันเล็ก นี่มีปะ น้ำพริกกะปิแกงเขียวหวานเนอะ โอ้โหอันนี้เยอะใหญ่มากค่ะทุกคนรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดู ใหญ่มาก
แล้วก็ฝั่งนี้แม่ นี่ฝั่งนี้
จริงเหรอ เอาจริงนะปวดเข่ามาก ขอไม่นั่งแล้วนะ <laughs> คือ ปวดเข่ามากค่ะ ก้มๆเงยๆน่าจะมืด
ต้นของแม่
เอาจริง น้องก็ขึ้นดกเกิน พี่ก็หน้ามืดโอ้โห โคตรใหญ่ แป๊บนึงนะขอหาก่อนมีนะแต่ว่า น้องยังเล็กอยู่ พริกก็มี ต้นนี้ด้วยเหรอ ไหนวะ
นู่นนู่นข้างหลังแม่นู่น นั่นน่ะ
โอ้ หน้ามืดจังเลยค่ะ กี่นาทีแล้วคะเนี่ย
แปด
โอ้โหดู
หมดพอดีแหละต้น
เชื่อป่ะรอบหน้าโอ้โหพริกเพียบเลยว่ะ พริกช่ำ
เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกรอบ
เดี๋ยวขอมาเก็บพริกรอบนึงได้ไหมคะเพราะว่าอะไรป่ะปวดเข่ามากค่ะ มันเยอะมากเดี๋ยวจะต้องมาตัดแต่งเขาบอกว่าให้ตัดดอกใช่ป่ะ เนี่ย ให้ตัดดอก ถ้ากินอะไรนะกินใบให้ตัดดอก กินผลให้ตัดใบ เราก็ไล่ตัดไปเลยอ่ะไหนๆเราก็มาแล้วเราเก็บได้เลยป่ะวันเนี้ย
ก็เก็บได้เลยนะ
หรอ เก็บเลยไหม
เอาไปผัดมะเขือยาวใส่หมูสับ
เก็บยังไงอ่ะนี่มันเริ่มเหลืองแล้วต้องเก็บแล้วแหละ
ตัดเลยตัดกิ่ง
ตัดทั้งต้นเลยเหรอ
ไม่ตัดกิ่งอะตัด
อย่างเงี้ยเหรอ
กิ่งใช่
ตัดทีละกิ่งอย่างนี้เหรอ
ตัดเป็นจริงๆตัดเป็นพุ่มอะแม่
พุ่มอย่างนี้เหรอ
ประมาณนั้นแหละ เคยเห็นจากเวลาเราซื้อรถกับข้าวอะนะซื้อกับข้าวอะ
อย่างนี้เหรอเพื่อนๆจะทำถูกไหมคะ แต่
ถูกไม่ถูกเดี๋ยวรู้กันตายไงถ้าไม่ถูก
สรุปไม่ขึ้นแล้วค่ะ ตัดขนาดนี้
เก็บไปเดี๋ยวมันก็แตกใหม่พวกนี้
เออมันเหลืองแล้วแหละประเด็นอะ
เยอะมาก
อันนี้เขาเรียกโหระพาหรือกะเพรา
โหระพา
หอมมากเลยว่ะ
โหระพาไปนึ่งใส่หอยแมงภู่ผัดพริกเผาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตัดยันกิ่งมันเลยอะทุกคน หอมมาก
กินกับน้ำตกกินกับลาบ
บอกพี่ไก่กับข้าวฉ่ำเลยนะรอบนี้ มินกินว่าโหระพาพ่อมันกินอยู่คนเดียว ตัดถูกว่าก็ไม่รู้
เยอะมาก
เออเอาจริงนะ รอบเนี้ยก็เยอะอยู่นะเดี๋ยวเรามี ต้องมาเคลียร์นี่ คน อยู่บ้านสวนวันหนึ่งอะ ไม่พอดูจริงๆมันต้องเก็บหมดแล้วแหละเนาะ
ใช่เดี๋ยวมาตัดหน่อย
พริกอีกอ่ะ
เต็มแล้วนะ
โอเคทุกคนมันเต็มแล้วค่ะเดี๋ยวขอเอาตะกร้าผักนะคะไปล้างก่อนเตรียมเอากลับกรุงเทพไปทำกับข้าวนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากขอจอขอใจกดติดตามและคอมเมนต์มาหน่อยนะคะดูคลิปนี้กันตอนกี่โมงเอ่ย ไปครัวกันดีกว่าบ๊ายบาย